บ่งะลยเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแซ่บคนลาวเขกินได้คนเวียดแล้วเขาบบกินเด้กินแล้วเจ้าแคลได้หัวเาคนเวียดแล้วโบกินด้ด้วยรู้ว่าแับทำมึงมาจากเานั่นนีแลโลละแซดปลายได้ลากโลต่อยบาทหรือแหละนี่ อี่ไง uh ้จงหูจ hmm, so hmm, huh? okay. ักซอกนะคุณเห็นไหมทางปลายในบ่มีทางปลายบ่มีใบเลยจังหูจักสอกได้พี่น้องนี่นีเออนี่โอ้ี่นี่เห็นไหนี่นี่อ๋อเต็มเลยจงหูจักเลยอ่ะแัก

นี่นะก็บังได้เหรอไงตอนนี้ไหนก็บาวเก่งนิดหนึ่งนี่แหละเฮาม่ได้ให้ย่างให้พี่น้องเลยอาชีพหลักของคนแล้วเนี่ยอาชีพหลักหาซ่ากินแหลนใส่ซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องขายราคาเดือนหนึ่งว่นสองพัน

อ๋อนี่แหละเจ้าชาวมือดไมีของกินน้ำอาดน้ำอาดน้ำอาน้ำตัวนี้อาดอัดน้ำตัวนี้อ๋อนี่เด้อมันลงอาดน้ำใครอยากช่วยช่วยเพิ่นบ่มีอาพซบชีพต้นตอทุกยากิ่นหานี่แหละชยังเด้อนี่เด้อบ่งบงบงเาไปสังเกตนะ อาชีบพ e ่นต้นตอเลยอาชีบพ่นเคยหาพ่นูุจักอันนั่นเดามอ่นนี่หักบัลายแบอร่อยมากอร่อยมากครับี่แหละคุณจิตาบินครับ Oh, oh, này con ăn bò. Chân nào? Có chân nào no. thế? Nên này hàng, này, này hàng. Thế nào? mình. Này, ỉ, này. <laughs> là mình non này lại. <laughs> oh, mình kia là mình lông non này lại vào hộp ăn lại. Lai lai. Tiếp bằng.

ไปอีกแล้วแลละกันอู้อะละละกลับเลยกลับเยอะดิหน้าเลาะเน้อเจ้าอ้าวอ้าวกึดน่ะขะอุดปนไอเลาะบ่เติดดบน่ะอ๋อไล่เลยบ่ชาวตอบ่ <coughs>

bà khó vô cận bà ôn nhẹ thì xe, là sẽ người vào mong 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 đây là mong mong à mong tôi, mong